คำว่า ชีวิต มันยิ่งใหญ่ เพราะคนเราหมดชีวิต มันก็หมดความยิ่งใหญ่ ดังนั้นจึงใช้ว่าชีวิตนี่มันยิ่งใหญ่ เพราะเราสามารถ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ทำสิ่งที่สำคัญได้ ทำสิ่งที่ดีงามได้ แล้วก็ทำสิ่งที่ประเสริฐได้ จึงเรียกว่า ชีวิตคนเรานี้ ยิ่งใหญ่ เมื่อไรหมดชีวิต ความยิ่งใหญ่ก็สิ้นสุดลง ก็เหลือไว้แค่ ความดีงามคุณธรรม แต่ตอนมีชีวิตอยู่ ใครที่หลงชีวิต เพียงวัตถุภายนอก โยมก็จะไม่ได้จิตใจภายใน ฉะนั้นต้องรู้จัก แสวงหาทั้งภายในแล้วก็ภายนอก นั่นแหละ เราก็จะพบ สิ่งที่ ทำให้เรามีคุณค่าที่สุดในการเกิดมา